เพราะบางทีเรารู้ว่าคนนี้เทาๆ
ครับ
แต่หลักฐานมันอาจจะไม่พอไปถึงไปจับเขาอ่ะเขาจะทำยังไงชาวบ้านเขาเขาจะพูดกันเลือกพรรคประชาชนไปแล้วจะได้เป็นรัฐบาลอีกหรือเปล่า
อืม ครับ
แปลว่าฝ่ายที่เขาต้องการเล่นพรรคเนี่ย
ครับ
เขาก็ยังมองว่าพรรคประชาชนยังเป็นภัยคุกคามอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าเขาไม่เอาพรรคประชาชนนะแบบรอบที่แล้วบอกอ้างเหตุผลต่างๆนานา
ครับ ครับ
พรรคประเมินแนวทางมันจะเกิดขึ้นได้ไหมครับ คุณณัฐพงษ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณกิตติครับ
ครับวันนี้มาที่พรรคเนี่ย
ครับ
ผมมาสนใจ
ครับ
นโยบายหลักของพรรคก็คือ
อืม
ไม่เอาสีเทา
ครับ
ทุกรูปแบบซึ่งก็รวมถึงการคอร์รัปชัน
ครับ อืม
เรื่องพนันออนไลน์สแกมเมอร์ทั้งหลาย
อืม
ผมจะเริ่มที่คุณณัฐพงษ์เนี่ยผมวันนี้ตื่นมาเช็คผลฟุตบอล
ครับ ครับ
เข้าไปในแอป Live Score
อืม
มีผลฟุตบอลต่างๆขึ้นมาขณะเดียวกันมันมีเว็บพนันแปะขึ้นมาเต็มไปหมดเลยแต่ว่าในวันถ้าเราไปต่างประเทศนะไปเที่ยวเนี่ยเปิดเว็บ
อืม อืม ครับ ครับ
Live Score
อืม
พวกนี้ไม่มีแปลว่ามันมันต้องกันได้ในฐานะที่คุณณัฐพงษ์เป็นกิ๊กทางเทคคนหนึ่ง
อืม ครับ ครับ ครับ
อันนี้มันทำยังไง
ครับ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมันช่วยเข้ามาในการปราบปรามการตรวจสอบ
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้พวกเว็บพนันพวกนี้ครับ
ครับ
ถ้าภาครัฐอยากจะบล็อกอยากจะป้องกันเนี่ยมันทำได้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่อาจจะขาด
ครับ
ก็คือขาดในเรื่องของเจตจำนงทางการเมือง
อ่า
และก็ความเอาจริงเอาจังในการปราบปรามเรื่องนี้
ครับ
นะครับ ต้องบอกว่าเรื่องสีเทาเนี่ยนอกจากเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันมันยังมีในเรื่องของเว็บบ่อนการพนันออนไลน์
นี่ครับ
ที่แทรกซึมเข้าไปในวงการตำรวจตอนนี้นี่ชี้มูลไปสองร้อยนายนะ
ครับ
ครับแล้วก็เป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายๆคนใช่ไหมครับ
ครับ
ยังมีในเรื่องของยาเสพติด
อืม
ประวัตินักการเมืองที่อาจจะมีส่วนพัวพัน
ครับ
กับคดีการค้ายาใช่ไหมครับเราก็ยังเห็นตามหน้าข่าวว่ายังคงอยู่ในแวดวงการเมือง
อืม ครับ ครับ
นะยังมีในเรื่องของภัยความมั่นคงล่าสุดอีกที่เป็นภัยความมั่นคงไปทั่วโลกก็คือเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์
อืม ครับ
ครับหลายๆอย่างเหล่านี้ผมเชื่อว่าในเรื่องของการเอาเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาใช้เนี่ย ช่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอน ผมเชื่อมั่นว่า หากพรรคประชาชนได้บริหารประเทศนะครับผมเชื่อในที่มาของสสทุกๆคนเชื่อในที่มาของทีมบริหารมืออาชีพทุกคนรวมถึงตัวผมเองด้วย
ครับ
นะว่าเราไม่ได้มีบุญคุณนะครับที่จะต้องไปตอบแทนใคร เงินที่เราใช้ในการรณรงค์กิจกรรมในการหาเสียงเลือกตั้งล้วนมาจากการบริจาคของพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ครับ
มาจากเงินอุดหนุนของกกต
อืม
นะเพราะนั้นถ้าวันหนึ่งที่เราเข้าไปอยู่ในอำนาจนะแล้วเราต้องใช้อำนาจเพื่อที่จะสั่งลงโทษใครสั่งตรวจสอบใครเนี่ยเราพร้อมดำเนินการทุกอย่างอย่างเฉียบขาดและก็ตรงไปตรงมา
ทีนี้ถ้าพรรคประชาชนชนะแล้วไปเป็นรัฐบาลไปบริหารในที่สุดทำไปมันก็จะติดขัดแบบที่รัฐบาลมาผ่านมามันไปติดอยู่หรือเปล่า
ครับ ครับ อืม ครับผมว่าเริ่มจากการที่เราต้องประกาศตัวชัดและเอาจริงเอาจังก่อนฮะ
อืม
ถ้าจุดเริ่มต้นตรงนี้ถูกต้องเนี่ย
ครับ
นะครับมันมีภาษาโบราณที่ว่าถ้าหัวไม่ส่ายหางก็ไม่ขยับ
ครับ
เพราะนั้นถ้าหัวขยับไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเดี๋ยวหางจะค่อยๆขยับตามเข้าไปในลู่ทางลู่ทางที่ถูกต้องใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
เพราะนั้นเรื่องนี้สมมติในเรื่องของเว็บการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายเนี่ยฮะถ้าสั่งเอาจริงเอาจังสั่งบล็อกสั่งปิดและสั่งลงโทษคนที่เรารู้ว่ามีใครเป็นตัวการที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ อืม
เดี๋ยวคนอื่นๆก็จะไม่กล้าทำตาม เพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยที่ปัญหามันลุกลามบานปลายเพราะว่าคนในวงการต่างรู้ครับว่าสุดท้ายเนี่ยมันโยงใยไปถึงใครแล้วคนที่อยู่หัวบนสุดเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ ครับ
เพราะนั้นพอเขารู้ว่ามีมีเหมือนมีนายคุ้มหัว
อ่าครับ
อ่ะที่เหลือก็ทำได้อย่างสบาย
ก็นี่แหละมันเป็นที่มาของคำว่าสีเทาเพราะบางทีเรารู้ว่าคนนี้เทาเทา
ครับ ครับ
แต่หลักฐานมันอาจจะไม่พอไปถึงไปจับเขาอ่ะเราก็เลยใช้คำว่าเทาคือถ้าดำมันง่ายถูกไหมครับมันจับเลย
อืม อืม ครับ ครับ
เขาได้ทำยังไง
ก็ก่อนที่เราจะรู้นะฮะหรือว่าสามารถรู้ได้ว่ามีหลักฐานเพียงพอในการจับเนี่ย
ครับ
ในกระบวนการเนี่ยมันมีการนำสืบอะไรได้หมดแล้วฮะ
อ๋อ
แล้วตอนที่เราทำงานในชั้นกรรมาธิการ นะครับโดยเฉพาะยิ่งกรรมาธิการของคุณรังสิมันต์โรมเนี่ย
ครับ
นะมีคนมาให้ข้อมูลหลังบ้านค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
นะฮะเราเราเลยรู้ว่าเฮ้ยมันมีเรื่องพวกนี้อยู่ลองยกตัวอย่างไม่กี่ตัวอย่าง
ครับ
นะที่เราอาจจะใช้เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการปราบปรามได้นะฮะ
ครับ
ในเรื่องของเอาเรื่องจากเรื่องง่ายที่สุดฮะ รูรั่วในระบบภาษีของเรา ผมเดินทางไปดูงานที่ประเทศเกาหลีใต้มาครับคุณกิติ
ครับ
เขามีระบบในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐที่อุดรูรั่วและก็เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดซื้อจัดจ้างเขาทำเว็บไซต์หนึ่งคล้ายๆ Shopee Lazada ภาครัฐ
เป็นเป็นของภาครัฐเลยทำขึ้นมา
เป็นของภาครัฐครับเวลาที่ภาครัฐต้องการสั่งซื้อของสำเร็จรูปอะฮะ ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องไปเขียน ที โอ อาร์ เพราะการเขียน ที โออาร์
อืม
เนี่ยมันคือการที่
ล็อกสเปค
มี ล็อกสเปคได้
ครับ
ล็อกสเปคได้ทั้งของ
ครับ
ล็อกสเปคได้ทั้งผู้ร่วมประมูลแต่ในทางกลับกันถ้าคุณบอกว่าถ้าคุณอยากซื้อของสำเร็จรูปอย่างเช่น เสาไฟโซลาร์เซลล์ ลู่วิ่ง
อ่า
ที่กทมเคยซื้อแพง
ใช่ครับ
ของทุกอย่างเลยฮะที่เป็นของสำเร็จรูปหรือแม้แต่ฝักบัวโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ครับ
เอาขึ้นเว็บไซต์เลยฮะคล้ายๆเวลาที่เรากดสั่งซื้อของใน Lazada แต่ว่าเป็นเว็บไซต์ให้หน่วยงานภาครัฐทั้งหมดซื้อ
ครับ
เรามีท้องถิ่นต้อง เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ที่
อืม
ยังไม่รวมข้าราชการเอ่อราชหน่วยงานราชการส่วนกลางและส่วนภูมิภาคใช่ไหมฮะเราเอาของคนไทยนี่แหละที่ได้คุณภาพ เอาขึ้นเว็บไซต์ Shopee Lazada ภาครัฐเอามาแข่งกัน แล้วหน่วยงานภาครัฐเวลาจะซื้อของสำเร็จรูปเนี่ยกดสั่งของปุ๊บของไปส่งเลย ได้ทั้งของราคาถูกได้ทั้งของคุณภาพอุดรูรั่วในระบบภาษีเพราะไม่มีการล็อกสเปค
อ่า
อันนี้หนึ่งตัวอย่างนะฮะง่ายๆทำได้แน่นอน
เรื่องคอร์รัปชันเราเนี่ยก็ตกต่ำแล้วเป็นรากเหง้าของปัญหาทุกอย่างพรรคจะออกนโยบายยังไงก็แล้วแต่มันพัฒนาไม่ไปถ้ามันติดคอร์รัปชัน
ครับ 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 ครับ
เราพูดถึงตั้งแต่องค์กรท้องถิ่นนะอบตอบจเทศบาลอะไรทั้งหลายจัดซื้อจัดจ้างมีโครงการอะไรทั้งหลายมันใต้โต๊ะกันทั้งนั้นเลย
อืม ครับ ครับ
พรรคประชาชนรอบนี้
ครับ
ถ้าทำได้นี่คนจะเทคะแนนให้เลย
ครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะตอนนี้ก็คือในเรื่องของการสกัดเส้นทางทางการเงิน ต้องบอกว่าเรื่องสีเทาทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเว็บพนันออนไลน์
อืม ครับ
ยาเสพติด แก๊งสแกมเมอร์หรือเรื่องสีเทาอื่นๆที่เป็นธุรกิจผิดกฎหมาย
ครับ
สุดท้ายหนีไม่พ้นฮะมันต้องวิ่งไปกลับไปสู่เส้นทางทางการเงิน
อื
ครับ
ม
สิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะฮะณตอนนี้ในประเทศไทยก็คือโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่เอาไว้ตรวจสอบธุรกรรมและเส้นทางทางการเมืองได้ครบทั้งระบบ ไม่ใช่เฉพาะบัญชีม้า
ครับ
ณตอนนี้เราเห็นว่าธนาคารพาณิชย์ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเริ่มทำแล้ว
ครับ
Central Fraud Registry หรือ ซี เอฟ อาร์ ใช่ไหมฮะเพื่อตรวจสอบธุรกรรมบัญชีม้าแต่นั้นมันตรวจสอบได้เฉพาะ
อืมครับ ครับ
บัญชีเงินฝากธนาคาร
อ่า ครับ
จริงๆแล้วมันยังมีสินทรัพย์อื่นๆฮะที่อยู่ในหน่วยงานใต้กำกับดูแลอื่นๆอย่างเช่นอยู่กับกลต.อยู่กับที่อื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลตลาดหลักทรัพย์ซึ่งเราก็เห็นข่าวว่าทุนเทากำลังจะเข้ามาครอบงำตลาดหลักทรัพย์
ใช่ครับ
ยังมีสินทรัพย์อื่นๆอีกนะฮะอย่างเช่นรถยนต์บ้าน
ครับ
เขาทำยังไงฮะก็เข้าไปซื้อสินสินทรัพย์ต่างๆเหล่านั้นแล้วก็ไปขายต่อในราคาถูก ใช่ไหมครับ
ครับ
แบบนี้มันทำลายทั้งเศรษฐกิจไทยทำลายทั้งทำลายทั้งผู้ประกอบการไทย แต่เราจะตรวจสอบแบบนั้นได้เนี่ยติดตามเขาได้ป้องกันได้เนี่ยเราต้องเห็นการเคลื่อนไหวของเงินทั้งระบบที่รวมถึงสินทรัพย์ทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอัตราแลกเปลี่ยนทองคำ
ครับ
นะครับสกุลเงินต่างประเทศ บ้านรถที่ดินนะครับบัญชีเงินฝากหุ้นทุกอย่างเลยครับซึ่ง เราเนี่ยมีนโยบายในการทำศูนย์แลกเปลี่ยนข้อมูลกลางในเรื่องนี้หรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า Data Bureau
อืม
เอาข้อมูลหรือว่า regulator หรือคนที่กำกับดูแลแต่ละ สินทรัพย์แต่ละชนิดนะฮะรถยนต์อาจจะอยู่กับกรมขนส่งทางบกที่ดินอาจจะอยู่กับกรมที่ดิน
อืม
หุ้นอาจจะอยู่กับกลต.ใช่ไหมฮะเอาทุกอย่างมาบูรณาการร่วมกันถ้าเรามีโครงสร้างพื้นฐานอันนี้ขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะฮะเราจะสามารถทำทั้งการทำทั้งงานป้องกันและปราบปรามได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นจริงๆมันเป็นสูตรสากลนะครับคุณกิติว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเกิดจากความไม่โปร่งใส
ครับ ครับ
มันเกิดจากเรื่องของการผูกขาด มันเกิดจากการใช้ดุลพินิจ
อืม
มันเกิดจากการที่ระบบขาดความรับผิดรับชอบนะผม ย้อนจากข้างหลังสุดก่อนที่บอกว่าไม่ว่า สามสี่ อย่างแรกเครื่องไม้เครื่องมือจะดียังไงเนี่ยแต่ปัญหาก็ยังคงลุกลามต่อไปถ้าไม่มีคนผิดถูกลงโทษ
อืม
เพราะนั้นอย่างแรกนะฮะที่มาของคนที่เข้าสู่อำนาจ
ครับ
ต้องมาอย่างถูกต้องและกล้าลงโทษคนผิดสร้างความรับผิดรับชอบให้เกิดขึ้นก่อน นะครับลดการผูกขาดเมื่อกี้นำเสนอไปแล้วใช่ไหม Shopee Lazada ภาครัฐใช่ไหมครับเอ่อเพิ่มความโปร่งใสเรื่องเทคโนโลยีดิจิตอลทำได้
ครับอ่าใช่ครับ ครับ
เรื่องง่ายที่สุดเลยฮะที่ผ่านมาเนี่ยพิจารณางบประมาณกี่ปีในสภาไม่เคยได้รับการไลฟ์สด เหตุผลคืออะไร ตอบไม่ได้
กลัวกลัวกลัวคนเห็นไง กลัวชาวบ้านเห็นกลัวชาวบ้านรู้มันจะโกงไม่ได้
โกคนเนี่ย ครับซึ่งเรื่องพวกนี้มันมันง่ายมากฮะขอแค่มีอำนาจเนี่ยผมว่าภายในหนึ่งร้อยวันแรกเนี่ยเราเปิดข้อมูลรัฐทุกอย่างให้โปร่งใสโดยเฉพาะยิ่งข้อมูลการพิจารณางบประมาณนะฮะ
อ่า
ส่วนสุดท้ายก็คือ ในเรื่องของการลดการใช้ดุลพินิจ เรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลก็เข้ามามีส่วนฮะ
ครับ ครับ
ขั้นตอนการขออนุญาตภาครัฐ ทุกวันนี้กฎระเบียบภาครัฐกฎหมายบ้านเราเนี่ยแทนที่จะมีไว้คุ้มครองคนดีมันกลับกลายเป็นว่าคนดีลำบากแต่คนโกงเนี่ยมันสบายได้จากการใส่จ่ายสวย
<laughs> มี connection มีรู้จักช่องทางแก่สวยก็วิ่งเข้าไปได้เร็ว
ใช่ไหมฮะ กฎหมายเนี่ยเลือกละเว้นได้สำหรับคนมีเงิน
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำนะฮะเอาเทคโนโลยีเข้าไปจับเพื่อลดการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ
พรรคจะมีวิบากกรรมอะไร รออยู่ข้างหน้าอีกไหมคุณณัฐพงษ์
<laughs> โอ้นั้นเป็น
ถามกันตรงๆเพราะว่าชาวบ้านเขาเขาจะพูดกันเนี่ยผมไปในต่างจังหวัดอะไรบอก
ครับ ครับ
เลือกพรรคประชาชนไปแล้วจะได้เป็นรัฐบาลอีกหรือเปล่า
ครับต้องบอกว่าเราบริหารความเสี่ยงทั้งหมดแล้วนะฮะผมยกตัวอย่างอย่างเช่น
อืม
ครั้งนี้เนี่ยเราก็ส่งแคนดิเดตนายกถึงสามคน
อืมครับ
สสที่เป็นสสแบบแบ่งเขตที่อาจจะมีคดีติดตัวและมีความเสี่ยงเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนให้มาลงบัญชีรายชื่อนะฮะแต่ผมอยากยืนยันในหลักหนึ่งก่อนนะที่ตอบเรื่องการบริหารความเสี่ยงก่อนเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เพราะอยากให้ทุกคนมั่นใจ นะครับคนที่กังวลในเรื่องนี้สามารถกาพรรคประชาชนอย่างมั่นใจ ว่าเลือกแล้วเราได้เป็นรัฐบาลแน่นอนนะเพราะเรา
อืม
บริหารความเสี่ยงหมดแล้วแต่ผมอยากยืนยันอีกหลักอีกอย่างหนึ่งฮะว่าทุกอย่างที่เราดำเนินการมาเนี่ยมันไม่ควรเป็นสิ่งที่ผิด ผมเองเนี่ยโดนคดี
อืม
สี่สิบสี่ สส
ใช่
เนื่องจากการยื่นแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ซึ่งเราใช้ช่องทางอำนาจทางกฎหมายปกติเป็นอำนาจของสสครับ
ครับ
แต่เรากลับถูกฟ้องร้องดำเนินคดีในเรื่องนี้ซึ่งโทษสูงสุดคือ
อืม
ประหารชีวิตทางการเมืองตลอดชีวิตนะฮะตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตนะก็สิ่งเหล่านี้ไม่ควรเกิดขึ้นมันไม่ควรเป็นเรื่องปกติในสังคมไทยแต่ยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าการชี้มูลจากปปชแล้วส่งไปศาลฎีกาเนี่ยจริงๆผลทางกฎหมายเนี่ยมีผลแค่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งตอนนี้ตัวผมเองและคุณไหมสิริกัญญาเนี่ยไม่ได้อยู่ในหน้าที่สสแล้ว
ครับ ครับ
เพราะนั้นไม่ได้มีผลอะไรทางกฎหมายไม่ได้ส่งผลโดยตรงต่อคุณสมบัติการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนกว่าผลจะออกมาจากศาลฎีกาซึ่งอาจจะใช้เวลาอีกปีกว่าๆสองปี นะครับเลวร้ายที่สุดเรายังมีแคนดิเดตคนที่สามอยู่ก็คืออาจารย์ต้นวีรยุทธ์ กาญจน์ชูฉัตรครับ
แล้วส่วนตัวล่ะ
ครับ
เคลียร์หมดเลยยังไม่ให้อยู่ๆวันหนึ่งบอกเอ้ยเคยทำหนังสือ <laughs> หนังสือพิมพ์อะไรเคยไปซื้อหุ้นคนโน้นคนนี้ครอบครัวเคยทำโน้นเดี๋ยวมันจะหาเรื่องมาอีกเคลียร์ดูร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อย่างคุณณัฐพงษ์
ครับ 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 ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับตัวผมเองไม่มีแน่นอนนะฮะตั้งแต่สมัยที่ดำรงตำแหน่งสสตั้งแต่สภาชุดที่แล้ว
หลังสุดเห็นคุณช่อก็โพสต์ว่า
ครับ
อะไร ไอ โอ ทหารยังขุดเรื่องเก่าๆมาเล่นอยู่เลยแปลว่าฝ่ายที่เขาต้องการเล่นพรรคเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็ยังมองว่าพรรคประชาชนยังเป็นภัยคุกคามอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าในการเลือกตั้งรอบนี้
อืม ครับก็มันคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าหลายๆนโยบายที่เรานำเสนอเนี่ยมันอาจจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับคนกลุ่มน้อยมากๆนะครับในทุกๆแวดวง
ครับ ครับ
หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเราเนี่ยอยู่ขั้วตรงข้ามกับกองทัพ
อืม
ผิดนะฮะเราเนี่ยต้องการให้กองทัพทันสมัย
ครับ
นะครับยกระดับสวัสดิการทหารชั้นผู้น้อยนะฮะแล้วผมก็เชื่อว่า คนในกองทัพหลายๆคนเนี่ยเห็นด้วยกับเรา เห็นได้ชัดจากผลการเลือกตั้งปีหกหกนะฮะ
อ่าทหารเขาเลือกเยอะ
หน่วย ใช่ฮะหน่วยเลือกตั้งที่อยู่ตรงค่ายทหารเนี่ยเราชนะ
ครับ
หลายที่มากเลยฮะเกือบทั้งหมดนะฮะหรือแม้แต่กลุ่มทุนเองก็ตามแต่เนี่ย
ครับ อืม
พอไปมองแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าโหกลุ่มทุนกลัวพรรคก้าวไกลพรรคประชาชน ต้องไปแยกฮะมันมีทั้งทุนเก่าและทุนใหม่
อืม
อ่ะทุนใหม่หลายๆคนที่ผมเข้าไปคุยด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาไม่ได้อยากให้ระบบมันเป็นอย่างนี้แล้วฮะเขาอยากจะทำทุกอย่างตรงไปตรงมาเพียงแต่ว่าถ้าเขาไม่ยอมไปตามระบบเก่าเขาจะไปแข่งกับทุนเก่าได้ยังไง
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นก็จะมีกลุ่มทุนถึงแม้เป็นทุนใหญ่เนี่ยแต่เป็นกลุ่มทุนใหม่ เขาอยากจะให้เราเข้าไปเปลี่ยนเหมือนกัน แล้วก็ให้แรง support เราเหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะนั้นถ้าไปคุยในแต่ละแวดวงทุกๆแวดวงที่แต่ก่อนพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่อาจจะถูกป้ายสีว่าเราไปชนกับเขาหมดเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยพอเราเข้าไปทำงานมาหลายๆปีนะฮะ คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในนั้นนะครับเอาด้วยกับเราแม้แต่ระบบราชการข้าราชการน้ำดีหลายคน support เรานะฮะในเรื่องการปฏิรูประบบราชการ
อืม ครับ
นะเพราะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเราได้เข้าไปอยู่ในอำนาจจริงๆเราได้ทำงานกับคนที่เขาเป็นข้าราชการน้ำดีกลุ่มทุนใหม่ทหารที่ทันสมัยนะครับกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่เขาไม่เอากับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ผมเชื่อว่าเราได้แรง support
ก็นั่นมันอาจจะเกิดขึ้นได้ไงเขาไม่เอาเขาไม่เอาพรรคประชาชนนะแบบรอบที่แล้วบอกอ้างเหตุผลต่างๆนานา
ครับ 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 ครับ
พรรคประเมินแนวทางมันจะเกิดขึ้นได้ไหมครับรอบนี้
ครับมีความเป็นไปได้มากครับแต่ว่าเราจะปิดโอกาสเสี่ยงตรงนั้นได้อย่าลืมว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยไม่มีเสียงสวแล้ว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตั๋วใบที่หนึ่งเพียงใบเดียว เสียงจากประชาชนเนี่ย ตัดสินเด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเองและพรรคประชาชนมีความตั้งใจ ในการเข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศไทยไม่เทาไทยเท่ากันไทยทันโลกจริงๆไม่มีใครที่จะคุ้มครองเราได้นอกจากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็อยากให้ทุกคนเลือกพรรคประชาชนเยอะๆฮะ
ครับขอให้สำเร็จครับขอบคุณครับคุณณัฐพงศ์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับคุณกิติครับ